สบายดีสบายดีเนาะวันนี้ทั้งบ่าวพีโรคคะมีโอกาสเราจะได้มาเกี่ยวข่าวซอยเอื้อยเนาะแต่ว่ามาผัดมะเฮียนผลโรคบงทุดินเนี่ยเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะผลกำลังลกคบางทุดินอยู่เนาะเนี่ยเนาะเบิ้งผลโรคบางทุดินนี่เนาะนี่อันนี้มันจำแนวนที่ว่าเพิ่นลกมาแล้วเนาะอันนี้ หาก็ได้ขุดหน่อยเนี่ยันท่านในเต็มสั่ขุดหน่อยนี่ก็ได้มาเบิ่งวิธีการเพิ่นลกเนาะลกแบบใดเด็กเนาะอันนี้ก็เป็นเอื้อยของบ่าวฮีโร่เองเนาะเอ้กมากพอดินก็บ่อยากดอกเพราะปัญหาดอกพี่น้องเอ้ยนี่เด็กเนาะน้ามันอยากท่วมนบเด็กอ๋อ น้ำมันเ่าพาะแมวนน้ำถ่วมเนาะอันเดย์ออมาถูดดินเบงเขาจะมาสั่นให้พี่ให้นอ้องเบองเอ่ะเดย์อ่ะกล้องก็อยากสันส่นๆเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่ามือใหม่เน่ย เน่นากนี่มะทอดินเ,เนี่ยนี่นกสีนมกมะทอดินต้มน่ะสวนเพิ่นกบนับบอลใหญ่พอปันได้เนาะเป็นบอลปลูกนี่หาหน้าหนึ่งหาหน้าหนึ่งซองหาหน้าสิประมาณว่งไรหนึ่งนี่แหละ ประมาณวังไรหนึ่งเวสิได้มาเกี่ยวเขาแล้ววันนี้เห็นพ่นลบบงทุดินแลวกะ็มาอันนี้มาเบิง่งพ่นก่อนเนาะจากน่อยจากสิลงไปเกี่ยวเขาน,า,าน่ยพาผีพานนองมาเบิง่งนำกันเนาะ คุดเอาพี่น้องเลยบุดินลกคันมันลกแล้วมันขาดคันลกแล้วขาดได้คุดเอาได้เอาเซียมคุดเอาบางวิธีการเพ่นเฮ็ดกันเลยตัวซับน้ำกันมี เราลางจากกันเพิ่นลกมาแล้วเพิ่นก็บมาปิดได้นี่เนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ากันเนาะเนาะลังจากเพิ่นลกมาแล้วเพิ่นก็บมาปิดเด้ีงเนาะเนาะสูส่ซนไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยย้อนความถูกความยากเขานี่แหละเนาะวิธีชีวิตบรรณเนาะเพี่ยงกระดิ่งใบกระดิ่ง หลังโซฟาหนาสุดินคั้นเผ็ดกบฎิกินบรนเฮาเนาะนีะ่ยอันนี้คั้นขายกับสิบประมาณบางสมุดว่าขายนเนาะเบิดเบิดขู่หน่อยนี่นขู่หน่อยนี่กับสิบประมาณบางสาวพันได้บอกว่าสาวพันสามสิบพันนี่แหละเนาะ,นะ,นะนประมาณนี้ ถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณบางร้อยบาทเนาะอันนี้เนี่ยเนาะสู่ซนเนาะพี่น้องสู่ซนชีวิตบ้านเฮาแดดกับบริโภคพ้นกับบริยานเนาะเนียเนาะแล้วปิด ทุดินแล้วก็ลงไปเกี่ยวข่าวอีกเนาะบริภักดบริเศร้าชีวิตบรรเน,นาะข่าสู่ส้นขนาดเนาะแบ่งกันไปพี่น้องคนลูกกับพัวกับแมนพากันลงไปมัดขาวเนาะสําหรับเอื้อยกับแมนเพน่นลก,กันมาทุดินเนาะลกได้เต็มนี่ได้เต็มคูนอยนี่เ่นกาีิดีนลงไปเกี่ยวขาวนำ่มอะไรเนาะ เผลในญาติเวลาเนาะขึ้นมากินข้าวแป๊บเดียวเพิ่นก็มาลกคบักทุดินเนาะเฮาบ่ได้พักผ่อนีสังสรรค์เนาะเอาแล้วพี่น้องหลังจากว่าพาเบิ่งเอื้อยเพิ่นลกคบักทุดินแล้วก็ปิดบักทุดินแล้วก็สิได้อันลาพี่น้อง เท่านี uno, ้ได้เนาะสิได้จบการถ่ายทําแล้วเนาะเพราะว่าทั้งบ่าวฮีโร่เองก็สิได้ลงไปมัดเขาอยู่ลุมพูนเนาะซอยพี่อ้ายเนาะนี้ก็แม่นสิได้ปาให้เอื้อยเพิ่นลกผู้เดียวนี่เนาะนี่เนาะถ้าเฮากับผู้ใดมักกกดไลค์กดแชร์เด้อกดปุ่มติดตามหน้ําเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนําเด้อเนาะขอขอบใจเนาะ